โอเคครับเราจะมาเรียน สมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2นะครับ คราวที่แล้วเราเรียนสมการเชิงอนุพันธ์อันดับ1ไปแล้วแก้สมการมีหลายแบบมากใช่ไหม คราวนี้นะครับมาดู การแก้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2จะต้องมี รูปแบบนะของมันนะครับดังนี้ รูปแบบ ถ้ามองไม่เห็นก็ขยับมาหน่อยนะฮะ ก็คือรูปแบบนี้ฮะ A คือค่าคงที่ก็ได้หรือจะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ อนุพันธ์อันดับ2แน่นอนนะครับ แล้วมาบวกกับใคร b คูณกับอะไรครับ y prime นี่ y double prime นะฮะ diff 2ครั้งใช่ไหม บวกกับ อะไรบวกกับ c คูณ y จับเท่ากับใคร0นี่คือรูปแบบของสมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2รูปแบบสมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2นะครับดูตามเอกสารไปนะครับ คราวนี้ครับ ข้อกำหนดก็คือว่าถ้ามีอนุพันธ์อันดับ2แปลว่าอะไรฮะอันดับ2นี่แปลว่าอะไร y double prime สาระก็คืออาจจะเป็น d อะไรฮะ d กำลัง 2y หารด้วย dx กำลัง2นี่คือ diff 2ครั้ง นี่คือสาระของการใช้นะครับโจทย์อาจจะเป็นอนุพันธ์อันดับ2นี้ก็ได้หรืออาจจะเป็น y double prime ก็ได้ นี่อ่านว่า double prime นะฮะ double prime นะฮะ หรืออีกตัวหนึ่งคือ y อะไรครับ y prime y prime นี่คือใครก็คือ dy by dx นั่นเอง โอเคไหม dy by dx นะฮะอันนี้ y ธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ y ก็ คือ y ธรรมดา ไม่ผิดปกติอะไร นะนี่คือหลักการของมัน คราวนี้วิธีการที่เราจะแก้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2ได้นะครับเราจะมองให้ นะฮะ มองให้อะไรมองให้ตัวนี้ครับ y prime เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น r y prime ให้เป็น r ไป ดิฟหนึ่งครั้งให้เป็น r ถ้าดิฟสองครั้งก็คือ r อะไร r กำลังสองนั่นเอง y double prime ก็คือ r กำลังสอง ส่วน y ตัวนี้ครับให้ตัดทิ้ง นะฮะตัวนี้จะเป็นเนื้อหา final แล้วนะ อันดับ2เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ลาปลาสฟูเรียมากันตึมนะฮะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมถ้ามีสมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2ให้เราเปลี่ยน y double prime เป็นอะไร เป็น r กำลังสอง นะครับแล้วก็อะไรครับ y prime ให้เป็นอะไร ให้เป็น r สมการช่วยนะครับแล้วก็ y ตัวนี้ตัดทิ้ง ดังนั้นรูปแบบของสมการมันจะเปลี่ยนไปเป็น เขาเรียกว่าสมการช่วย เราเรียกว่าสมการช่วยนะครับ นะสมการช่วยของเราคืออะไรครับ อันนี้เป็นค่าคงที่ใช่ไหมเป็นตัวเลขนะฮะหรือจะเป็นฟังก์ชันก็ได้นะฮะแต่คงไม่เป็นฟังก์ชันหรอกคิดว่าน่าเป็นตัวเลขมากกว่า a นะครับ a b c เป็นค่าคงที่ใดๆนะก็เป็น a คูณอะไรครับ r กำลังสองแล้วบวกใคร b คูณอะไรคูณ r แล้วก็ไอ้ y นี่ตัดทิ้งใช่ไหมเวลาเปลี่ยนเป็นสมการช่วยให้ตัดทิ้งเหลือ c จับเท่ากับ0ไปนะครับอันนี้คือสมการช่วยที่เราต้องทำเสมอ ต้องทำเสมอนะฮะสมการช่วย มันก็คืออะไรครับสมการช่วยก็แปลว่ามันเป็นสมการกำลังสองนั่นเอง หรือชื่อมันก็คือสมการ quadratic นะฮะสมการกำลังสอง สมการกำลังสองนะครับ คล้ายๆกับอะไรนะที่เราเรียนตอนม.2 ม.3 อะไรเนี่ยแหละ ax กำลังสองบวก bx บวกกับใคร c นะใช่ปะตอนนี้เรียกว่าสมการ quadratic ดังนั้นเวลาเราจะแก้สมการ quadratic นี่มันจะมีคำตอบอยู่กี่แบบ จำได้ไหมว่าสมการ quadratic ทำยังไงครับ การสร้างสมการ ช่วยนะครับ เราจะหาคำตอบได้ยังไง นะการหาคำตอบก็ หนึ่งวิธีแรกนะครับก็คือเราจะต้องแยกอะไร แยกอะไรครับแยกตัวประกอบให้ได้ แยกสองเล็บอ่ะแยกสองเล็บก็คือเป็นตัวนี้กับตัวนี้อะไรแล้วแต่จับเป็นศูนย์นะครับ แยกสองเล็บนะครับเห็นไหมเข้าใจว่าแล้วจับเป็นศูนย์ก็หา r ได้ว่า r เท่าไหร่ อันที่สองอันนี้เรียนต่อไปหนึ่งแล้วนะแล้วก็อันที่สองนี่คือใช้สูตรครับ ถ้าแยกไม่ได้จริงๆหรือว่าไม่รู้จริงๆนะครับก็ใช้สูตรไปเลย ใช้สูตรก็คือ r เท่ากับใครครับในตัวแปรคือ r นะฮะ r เลยเท่ากับอะไรครับลบอะไร b บวกลบ square root อะไรฮะ b กำลังสองลบใคร 4ac หารใคร 2a ไปนะฮะนี่หารด้วย 2a เนี่ยพอเข้าใจไหมฮะ สมการกำลังสองเราสามารถเปลี่ยนไม่เป็นไรวางไว้ สมการกำลังสองเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสมการช่วยได้ใช่ไหมสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสองเปลี่ยนเป็นสมการช่วย แล้วก็มีวิธีการแยกตัวประกอบอันดับหนึ่ง อันดับสองคือใช้สูตรว่าจะใช้สูตรอะไร นะฮะ ถ้าแยกตัวประกอบได้ก็แยกไป แต่ถ้าแยกไม่ได้ก็ต้องอะไรครับใช้สูตรนั่นเอง ตามทันไหม ต้องใช้สูตรให้เป็นนะครับ มาดู คำตอบหน่อยสิคำตอบใน การใช้สูตรนี่จะมีอยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกัน อันนี้ย่อให้เลยนะฮะเราไม่ยืดเยื้อนะฮะ
จะได้ เราต้องใช้มีด
สมการกำลังสองนะครับ คำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่หนึ่งในกรณีที่ b กำลังสองลบ 4ac ตรงนี้ มันเป็นอะไร มันมากกว่าศูนย์ เขาเรียกว่ารากจริง รากของจำนวนจริง อันนี้ใช้เมื่อ b กำลังสองลบ 4ac นะครับแทนค่าศูนย์แล้วมันมากกว่าศูนย์มันเป็นบวก เวลาถอดรูทมันก็จะอะไรครับเป็นค่าบวกนั่นเอง เวลาถอดรูทจะเป็นค่าบวกนะครับ โอเคไหม เช่นสมมติว่า r ของเรา อาจจะเป็นอะไรฮะอาจจะเป็นอะไรดีวะ มีคำตอบอยู่2อันก็ได้มี คำตอบอะไรดี R เราอาจจะเป็น R1 ก็ได้ R1 R ตัวที่2คือ R อะไรครับ R2 มี2คำตอบนะ เป็นตัวเลขเป็นตัวเลข เวลาเราเขียนผลเฉลยนะครับผลเฉลยตอบอะไรดี ผลเฉลยของสมการก็คือ y เท่ากับ c 1 e ยกกำลังอะไร เอาคำตอบที่ได้มาที่เป็นจำนวนจริงจะเป็นเศษส่วนก็ได้จะเป็นทศนิยมก็ได้จำนวนเต็มก็ได้นะครับ มาคูณกับ x r 1 x จบอันแรก อันที่2คือ c อะไรฮะ c 2 e กำลังอะไร r 2ก็ได้ r 2 x จบ จะมีกี่ตัวก็ทำตามนี้ ใช่ไหม นี่คือคำตอบผลเฉลยที่เป็น exponential รากจริงเรียกว่ารากจริง มีใครสงสัยไหมครับรากจริงอันที่หนึ่งนะครับมี3อันนะ มาดูคำตอบที่2ครับ มาดูคำตอบแบบที่2 เขาเรียกว่ารากอะไรราก เขาเรียกว่ารากซ้ำ คำตอบที่มีการซ้ำกันเกิดขึ้น ใช้ในกรณีที่ b อะไรครับ b กำลัง2ลบ 4ac ตัวนี้จะต้องมีค่าเป็น0เนี่ยถ้าใต้รูทเป็น0เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมีแค่คำตอบเดียวใช่ไหม มันจะมีแค่คำตอบเดียวนั่นเองนะครับ นะ ก็มีคำตอบเดียวนะฮะ r ของเราก็อาจจะเป็น r 1แล้วก็เท่ากับ r อะไรฮะ r 2ถ้าเป็นคำตอบซ้ำ รากซ้ำตอบยังไง ผลเฉลยนะครับ ผลเฉลยตอบว่าไงฮะ ก็เขียนว่า y เท่ากับ c 1 c 1เป็นค่าที่ใดๆครับ c 1 c 2แล้วก็ e กำลังอะไรครับ e กำลัง r 1ก็ได้ r 1 x บวกกับ c 2เนื่องจาก r 1กับ r 2อันเดียวกันไหม ถ้ามันเท่ากันก็คูณ x เข้าไปถ้าเกิดการซ้ำ คูณกับ e ยกกำลัง r 2 x นั่นเอง r 2 r 1อันเดียวกันนะฮะหรือว่าเอาเป็น r 1แล้วกันนะจะได้ซ้ำๆเห็นไหมครับมันเติมอะไรเข้ามา มันเติม x เข้ามาแปลว่าตรงนี้รากซ้ำแล้ว คำตอบนี้ซ้ำฮะเนี่ย r 1เหมือนกันนะ r 1 x เหมือนกันมันมีการซ้ำเกิดขึ้น นะถ้ามี x คูณข้างหน้าแสดงว่ามีรากซ้ำเกิดขึ้นแล้ว พอเข้าใจไหมนี่คือหลักการดูคำตอบ สุดท้ายครับ ถ้าไปภายใต้รูทเมื่อกี้นะครับน้อยกว่า0เขาจะเรียกว่ารากเชิงซ้อนละ อันที่3เรียกว่ารากเชิงซ้อน รากเชิงซ้อน เห็นไหมเรียกว่ารากเชิงซ้อน รากเชิงซ้อนนี่คือใช้เมื่อ b กำลัง2ลบ 4ac เป็นไงฮะ น้อยกว่า0รู้ติดลบอ่ะ square root ติดลบ ปกติจะหาค่าไม่ได้นะในจริงแต่ถ้าเป็นเรื่องสมการเชิงอนุพันธ์แล้วของเรามันจะมีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อน นะฮะ คำตอบเชิงซ้อนของเราคืออะไรนะครับ คำตอบเชิงซ้อนของเราอาจจะเป็นอะไรฮะ อาจจะเป็นอัลฟาบวก j เบต้า เป็นเชิงซ้อนนะฮะรู้จักเชิงซ้อนไหม อัลฟาลบอะไรฮะ j เบต้า รู้จักเชิงซ้อนไหม คำตอบที่เป็นเชิงซ้อนมันใช้เมื่อไหร่ครับมันใช้เมื่อมันเช่นอะไรดีวะ เช่น x กำลังสองบวกใครนะ บวก x ลบ4ไง ถ้ากับศูนย์นี้แยก factor ได้ไหม แยกได้ไหม อะไรคูณกันได้4ใช่ไหม อะไรคูณกันได้4แล้วก็ต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับได้ติดลบต่างกันอยู่1มีไหม คูณกันได้4มี1คูณ4กับ2คูณ2มันมีอะไรที่ต่างกันอยู่1ไหม ไม่มีอันนี้ต่างกันอยู่3นี่ต่างกันอยู่0ไม่มีทางที่จะต่างกันอยู่1แน่นอน แสดงว่าเราต้องใช้สูตรใช่ไหมเช่นx อาจจะเป็นอะไรครับลบ b บวกลบ square root ใช่ไหม b กำลัง2ลบ 4ac หารด้วย 2a a คืออะไร b คืออะไรนะ a ก็คือใครฮะ a คือใคร a อะไร a สัมประสิทธิ์ด้านหน้า x เรียกว่า a b c a เป็น1 b เป็นอะไรครับ b เป็น2 a เป็น1เหมือนกันส่วน c เป็นอะไร a เป็น1 b เป็น1 c เป็นลบ4ใช่ไหมตามนี้ฮะ a b c ตามลำดับเลย นะครับก็ได้เท่าไหร่ครับลบ b ก็คือ1 square root b กำลัง2ก็1ยกกำลัง2ลบ 4a a ก็คือ1 c ก็คือลบอะไรครับลบ4ใช่ไหม หารด้วย 2a a เท่าไหร่วะ a เป็น1นะครับตามนี้ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ เท่าไหร่ครับ1ใช่ไหม อันนี้มันแยก factor ได้นี่หว่า เห็นนะเอาเป็นบวกเป็นบวกบวก4นะฮะบวก4เป็นบวก4บวก4นี่ติดลบนะฮะ อันนี้ก็ได้1ไหมลบใครเนี่ย4คูณ1คูณ4ได้อะไร4 4เท่าไหร่16หารอะไรครับ หาร2ได้ไหม ได้ไหม มันติดลบอะไรฮะเนี่ย1ลบ16กลายเป็นลบอะไร ลบ15ลบ15ใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้จะได้อะไรครับในลบ15มาก็ x มีค่าอะไรครับลบ1บวกลบรูทลบ15ส่วนอะไร ส่วน2ใช่ไหมฮะ อันนี้จะได้อะไรครับ ถ้ามีรูทติดลบก็เปลี่ยนเป็น j j คือ square root ลบ1 j คือ square root ลบ1นะถ้า square root ลบอะไรครับ15มันก็เกิดจากลบอะไร ลบ1คูณกับใครฮะ คูณกับรูท15ใช่ไหม ลบ1มาคูณกับ15ก็ได้ลบ15ใช่ไหมครับ งั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ j อะไรนี่เปลี่ยนเป็น j ละ j อะไรครับ j 15รูท15หาร2นี่คือคำตอบที่เป็นอะไรครับเชิงซ้อน ถ้าแทนค่าแล้วภายใต้รูทมันติดลบเมื่อไหร่เชิงซ้อนแน่ๆนะเราก็จะรู้ว่าอัลฟาเท่าไหร่ฮะอัลฟาคือตัวนี้ อัลฟาเท่าไหร่อัลฟา เท่าไหร่เอ่ย อัลฟาเป็นเดี๋ยวนี้เอา2หารตลอดก็ได้เป็นลบ1บวกหาร2ใช่ไหมบวกลบ รูท j 15หาร2ไป ตัวนี้แหละคืออัลฟา อัลฟาคือลบ1ส่วน2แล้วก็เบต้าคือใครครับ มันบวกลบอะไรฮะบวกลบ j เบต้า เบต้าก็เป็นรูทอะไรฮะรูท15ส่วน2นี่คือหลักการทำหาอัลฟาให้ได้หาเบต้าให้ได้ถ้าถอดรูทออกมา พอเข้าใจหลักการนะฮะแล้วก็ตอบซะ ดังนั้นเรารู้ได้ว่า ถ้ามันมีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนอย่างนี้ตอบอะไรดี สมมตินะเรารู้แล้วว่ามันเป็นเชิงซ้อนผลเฉลยตอบอะไรดี นี่ต้องจำไม่ได้นะมันคืออะไรนะครับ c 1 c 1อะไรดี e ยกกำลังอะไรเนี่ย ดูแค่ตัวเดียวพอดูแค่ตัวเดียวพอจะอันนี้จะเป็นบวกเป็นลบช่างมันไม่เป็นไรยังไงก็บวกกับลบแหละ e 1อะไรครับยกกำลังอะไร อัลฟา x คูณกับใครครับ cos อะไร cos เบต้า x นะคำตอบที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนมักจะต้องมี2อันพ่วงมาเสมอก็คือ c 2 e กำลังอัลฟา x มี cos ก็ต้องมี sin จบนี่คือผลเฉลยของ ตัวที่มันเป็นอะไรครับร่างเชิงซ้อนนั่นเอง โอเคไหมครับตรงนี้ เมื่อเราเข้าใจเรื่อง อะไรนะ ผลเฉลยแล้วนะครับเราก็จะมาทำอะไรต่อครับ นะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ยกตัวอย่างการหาผลเฉลยนะครับ3แบบนี้แหละอย่างละ2ข้อก็ได้2หรือ3นะแล้วแต่เวลา มี2ชั่วโมงใช่ไหม มาดูครับ เอาแบบรากอะไรก่อน อันที่หนึ่งรากอะไร รากจริงจำได้ไหมรากจริงคืออะไรนะ รากจริงตอบว่าไงฮะR เท่ากับอะไรนะ C ไม่ใช่ R 1กับ R 2ใช่ไหมฮะ ผลเฉลยว่าไงนะผลเฉลยว่า y เท่ากับใคร
C 1
c 1 e กำลัง
R
r 1 x บวก
C
c 2 e ยกกำลัง
R
r 2 x นะนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างข้อแรกนะ ข้อแรกตัวอย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็คือหาผลเฉลยเหมือนเดิมครับ ดูตามเอกสารไปนะครับ ไหนมีไม่เข้าใจก็ถามเลย นะจงหาผลเฉลยทั่วไปนะครับของสมการต่อไปนี้ ก็คือ y double prime บวก 5y prime แล้วบวกกับ6จากเป็น0ใช่ไหมฮะอันนี้ง่ายฮะ อันนี้นะ y double prime คืออนุพันธ์อันดับ2บวกกับ5เท่าของ y prime แล้วบวกกับ6 6นะไม่ใช่ d คราวนี้หลักการคือเราต้องแปลงให้เป็นอะไรก่อน แปลงให้เป็นอะไรก่อนครับสมการอะไร ต้องหาสมการอะไรก่อน สมการช่วย เราจะมาอยู่ๆก็แปลงให้มันเป็นอะไรครับ ตอบเลยไม่ได้นะเราต้องแปลงเป็นสมการช่วยจากอะไรนะสมการช่วยว่าไง อนุพันธ์อันดับ2เปลี่ยนเป็น r อะไร กำลัง2ส่วนอนุพันธ์อันดับ1เปลี่ยนเป็น r ก็เป็น 5r แล้วบวกกับเลข6แล้วจะเป็น0ไป แล้วก็จากนั้นเราก็ต้องแยก factor ถ้าแยกไม่ได้ก็ใช้สูตร แยกตัวประกอบนะแยกตัวประกอบ ตัวประกอบสอนไปแล้วใช่ไหมฮะ r กำลังสองก็เกิดจากอะไร r คูณกันกี่ครั้ง r คูณกันกี่ครั้ง2ครั้ง r คูณกัน2ครั้งนะครับ r คูณ r เลข6ทำไงเลข6เลข6คืออะไรครับเลข6 6ก็ต้องดูว่ามันเกิดจากอะไรบ้างที่คูณกันก็คือ1คูณอะไรครับ1คูณ6 2คูณอะไรครับ2คูณ3มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะดังนั้นอันนี้มันบวกกันใช่ไหมฮะ คูณกันได้6แล้วบวกกันได้5ใครครับที่บวกกันได้5จะเป็น1 6หรือ2 3ครับบวกกันได้5ก็ เอา2 3นะครับ2 3 2แล้วก็3 จำได้ไหมข้อสุดท้ายเป็นบวกเครื่องหมายอะไรครับเหมือนกันใช่ไหมพจน์กลางเป็นบวกก็บวกทั้งคู่ก็บวก2กับบวก3ลองเช็คดูก็ได้นี่2นี่3บวกกันได้5ไหม บวกกันได้5นะโอเค ถ้าบวกกันได้5ปั๊บก็จัดการนะครับก็หาคำตอบครับ ผลเฉลยว่าไงครับก็จากเครื่องหมายอะไรครับจับเป็น0เนาะพวกนี้จับเป็น0จากลบจากบวก2เปลี่ยนเป็นอะไร ก็ลบ2จากบวก3เปลี่ยนเป็นอะไร ลบ3ไป นะครับโอเคงั้นสรุปผลเฉลยตอบว่าไงครับ ผลเฉลยตอบว่า y มีค่าเป็น ดูอะไร c อะไร c 1 e กำลัง r 1คือใคร r 1คือ ลบ 2x บวกกับ c 2 e อะไร e กำลังอะไรครับลบอะไร ลบ 3x จบง่ายไหม ทำได้ไหม อันนี้ในกรณีที่แยก factor ได้ ก็แยกไป ดูให้หน่อยแล้วกัน ดูตัวอย่างที่2นะครับก็ยังเป็นร่างจริงอยู่นะ ร่างจริงเอาขอ3ข้อแล้วกันจะได้แบบว่าคล่องๆเอาข้อ2นี่ก็คือแก้สมการเหมือนเดิมนะหาผลเฉลยเหมือนเดิม หาผลเฉลยทั่วไปเหมือนเดิม ของอนุพันธ์อันดับ2ลบ นะฮะนี่ติดลบบ้างนะฮะจะได้รู้ว่าทำยังไงเท่ากับ0อ๋อลืมไปที่มี y นะโจทย์มันต้องมี y ใช่ไหม ต้องไปบวก y ตัด y ทิ้งใช่ไหมสุดท้ายสมการช่วยว่าไงครับสมการช่วยบอกว่า สมการช่วยคือ อะไรนะ อนุพันธ์อันดับ2เปลี่ยนเป็น r ยกกำลัง2ลบ อนุพันธ์อันดับ1ให้เป็น r เฉยๆตัด y ทิ้งเหลือลบ2จะเป็น0ไป นี่คือสมการ ช่วยนะครับในการแก้สมการกำลังสองนี้นะครับ แยกตัวประกอบได้ไหม แยกตัวประกอบได้ไหม ก็เหมือนเดิมครับ r กำลังสองแยกเป็น อะไร แยกเป็น r กับ r 2 2เกิดจากอะไร2 2ก็มีเลข1คูณกันกับ2ใช่ไหมฮะแค่นั้นเอง1 2 2 1แค่นั้นแหละเอา1ไว้ตรงไหนก็ได้ครับ2ไว้ คราวนี้ต้องดูระวังดีๆครับว่า ข้อสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย ติดลบแปลว่าเครื่องหมายจะต้องมีความต่างกันไม่บวกลบก็ลบบวก นะฮะแล้วใครจะเป็นบวกใครจะเป็นลบล่ะให้ดูพจน์อะไรครับ พจน์กลางถ้าพจน์กลางติดลบแปลว่าลบต้องมา ระหว่าง1กับ2ใครมากกว่า 2มากกว่าก็ให้2ติดลบไปลบต้องมากกว่า ลบมากลบต้องอยู่หน้าค่ามากบวกก็ต้องอยู่หน้าค่าน้อย นะแยกตัวประกอบทุกครั้งเสร็จปั๊บก็ต้องลองตรวจสอบที่ถูกไหม1คูณ r ได้ r r คูณกับใครลบ2ก็เป็นลบ 2r ใช่ไหม1ลบกับ2ก็เป็นลบ1 r ก็จบครับ เมื่อเราเช็คคำตอบแล้วได้นะ ต้องตรวจสอบเสมอนะครับบางคน พลาดไปนะก็เสียเลยข้อนั้น นั้น r ของเรามีคำตอบอะไรบ้าง จากบวก1ให้เปลี่ยนเป็น
ลบ
ลบ1จากลบ2ให้เปลี่ยนเป็น
บวก
บวก2แค่นั้นเอง อันนั้นสรุปหาผลอะไรครับ ผลเฉลยว่าไงครับยังเป็นรากจริงหน่อว่า y เท่ากับ c อะไร c 1 e กำลังเท่าไหร่ครับ ลบอะไร ลบ 1x ก็คือลบ x นั่นแหละบวกใคร c 2 e กำลังเท่าไหร่ 2x ไป พอเข้าใจไหม นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของโจทย์ที่มัน เป็นผลลบนะครับ อ๋อใครมีใครสงสัยไหมครับเนี่ย เดี๋ยวขออีกข้อหนึ่งคราวนี้จะติดตัด y ทิ้งบ้างนะฮะหาผลเฉลยข้อที่3นะฮะ คล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนโจทย์นิดนึง ของข้อ3อันนี้จงหาผลเฉลยเหมือนเดิม จงหาผลเฉลย y double prime อันนี้จะเป็น บวก 16y กับ0ตอนนี้ทำยังไงดี ได้ไหมไม่ได้ต้องติดลบ ต้องติดลบไปก่อน สมมตินะอันนี้ขึ้นมานะฮะเฮ้ยทำยังไงครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีพจน์อะไรฮะ ไม่มีอันดับหนึ่งทำไง อันดับหนึ่งหายไปว่ะทำไงดี ก็เหมือนเดิมหาอะไรก่อน สมการช่วยว่ามาครับมีอะไรครับจาก y double prime เปลี่ยนเป็น r กำลังสอง ปัดมี y ตัดอะไรครับ ตัด y ทิ้งเหลือลบ16จะเป็นอะไร เป็น0ไป ถ้าเจอสมการแบบนี้นะครับนั้น r กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับนี้ติดลบใช่ไหมให้ย้ายข้างไปทำอะไร ย้ายข้างไปบวกก็เลยกลายเป็น10อะไรครับ16